ฮัลโหล พอดีเมื่อเช้านี้มีcounseling กับfamily ของคนที่เขาเป็นsickle cell disease น่ะนะคะ คือ ครอบครัวเขาเป็นก็เลย คุณแพทย์ก็เลยcounseling ทีนี้พอ counseling นี้เสร็จแล้วก็เลยมีเวลาเบรก 15 นาที 20 นาที ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเอ้ยเคยสัญญาไว้ว่าจะมาพูดเรื่องนี้ เออ เรื่องนี้ต่อนิดหน่อย คือคุณแพทย์อยากจะพูดเรื่องของ sickle cell นะคะ sickle cell ก็ มันแบ่งออกเป็น 2 ชนิด sickle cell disease กับ sickle cell trait นะคะ ถ้า sickle cell disease เนี่ย อย่างที่คุณแพทย์เป็นเนี่ย ก็คือตัวคุณแพทย์เนี่ย carry สองจีนจีนทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ย คือสองตัวเลย คือ ทั้งสองอันเนี่ยเป็น sickle cell คือเป็นเซลล์ที่ผิดปกติเลยนะคะ ส่วนถ้าเป็น sickle cell trait เนี่ยก็คือ carry แค่ตัวเดียว นะคะมีอยู่คำว่า carry ก็คือมีอยู่ในตัวตัวเองในคนคนนั้นเนี่ยหนึ่งจีนก็คือ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว คนที่เป็น sickle cell trait เนี่ย carry หนึ่งตัวเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ปกติ แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็เป็นถึงได้บอกว่าต้องเช็คเช็คดูได้ พวกนี้เช็คได้สมัยใหม่นี่เครื่องไม้เครื่องมือดีมากเช็คได้ นะคะ ใช้ชีวิตปกติทั่ว ๆ ไป แต่เราก็เป็นตัว carrier อ่ะก็คือถ้าเรามีลูกปุ๊บเนี่ย ลูกเราก็มีโอกาสจะเป็น sickle cell เหมือนกันทำนองอย่างนั้นนะคะ แต่ทีนี้ถ้าอย่างคุณแพทย์เองเนี่ย sickle cell disease เนี่ย carry สองตัวเนี่ย ถ้ามีถ้าแต่งงานแต่คนธรรมดา คนที่ไม่มีเลยนะไม่เป็น sickle cell เลยเนี่ย chance ของเด็กยังไงก็มีการติดของ genetic ของ sickle cell ไป ทีนี้บังเอิญว่าถ้าเกิดแต่งงานกับคนที่เป็น sickle cell disease ด้วยกันทั้งคู่โอ้อันนี้อันตรายกับเด็กอย่างสูง แล้วก็ ข้อสำคัญคืออันตรายต่อคนที่เป็น sickle cell disease เนี่ย เวลาคุณ pregnant เนี่ยคุณท้องเนี่ยอันตรายถึงมาก ๆ เลยนะคะ จะไม่ปกติเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ย ผู้คนบางคนท้องแล้วมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมอะไรอย่างเงี้ย ถึงบอกบางคนก็ไม่ได้เช็คเลือดเช็คอะไร มันอาจจะเกิดจากการที่ว่าเป็น carrier เป็นตัวที่มี sickle cell disease หรือเปล่าทำนองอย่างนั้น นี่ถามว่า ถ้า sickle cell disease แต่งงานแล้วเกิด แต่งงานกับคนที่เป็น sickle cell even sickle cell trait เนี่ย ลูกออกมาเนี่ยก็จะมีโอกาส มาก ๆ ที่จะติด มีเลยโอกาสที่เป็น sickle cell คือเลือดนะคะ ก็จะผิดปกติ แต่ทีนี้ถ้าเป็น sickle cell disease กับ sickle cell disease อย่างคุณแพทย์เกิดแต่งงานแล้วก็ไม่ได้ตรวจไง แฟนก็เป็น sickle cell disease ด้วย ปรากฏว่าเด็กออกมาจะอันตรายมาก คือคุณแพทย์เวลาท้องถ้าสมมุติว่าคุณแพทย์ท้องนะ ก็อันตรายกับตัวเองแล้ว คนที่เป็น sickle cell disease เนี่ย แต่เด็กที่เกิดออกมาเนี่ย จะอันตรายแล้วก็จะมี Live short term คือไม่มีอายุยืนยาวนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้พูดให้ฟังแค่เป็นอะไรฮะคร่าวๆเนาะถ้าใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาแล้วหรือ ask มาได้นะคะ อันนี้คือคุณแพทเนี่ยจะชำนาญเรื่องนี้ เพราะตัวคุณแพทเป็นเอง <laughs> นะคะ นะคะเบรก15-20 นาทีนะคะ โอเค ไม่ที่ต้องรีบทำเพราะว่ากลัวจะลืม อันนี้คือสัญญาว่าจะทำก็ต้องทำไม่ได้คุณแพทเป็นคนไม่ผิดสัญญา เพราะฉะนั้นจะไม่สัญญาอะไรกับใคร โอเคค่ะ Bye see you next time.